สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวเอนโดให้ดูนะคะ ก็ไม่อยากเปิดเผยหน้าน้องว่าเป็นใคร แต่คือแบบอยากอัดคลิป ให้คนขายอะค่ะ คือพอใจมากกับผลลัพธ์ วันนี้เป็นวันที่3แล้วที่ใช้คือรอยอะมันยุบลงจริงๆแบบมันแบบทั่วหน้าคือเหมือนมันแดงแดงแดงมากๆเลย แล้วก็แบบ เอ้ยมันมหัศจรรย์ วันที่1วันที่2ก็ลืมอัดให้ดูเนาะว่า มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเม็ดเนี้ยคือแบบ มันเป็น เมื่อวันแรกที่ใช้เลยอะ หนองมันก็แบบมันหายไปเลยแล้วมันก็อยู่แบบ มันแบบมันดีมากๆเลย แล้วก็ มันเป็น เซรั่มที่มันมาจากสเปนเนาะ แล้วก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าต่างประเทศเนี่ยอย.เขาแน่นมาก แล้วก็มันผ่านทั้งอย.ไทย แล้วก็อย.ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็แบบเราเชื่อใจอยู่แล้ว เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะเข้มงวดเรื่องแบบ สารเคมีก็เลยสั่งมาใช้ แล้วก็ รีวิวให้ดู แบบรอยมันลดลง แล้วก็พวกอักเสบอะปกติมันจะเป็นไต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  ไตแบบ เหมือนมันบีบยังไง มันก็บีบไม่ออก เพราะยิ่งบีบก็ยิ่งเป็นรอยดำรอยแดงเพิ่มขึ้น แต่นี่คือแบบไอ้พวกอาการบวมอาการอักเสบมันก็ลดลงเห็นได้ชัดเลยอะ รอยแบบจากที่แบบแดงมันปื้น คือแบบว่ามันจางลงเหลือแค่บริเวณสิว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเป็นวันที่4ที่ใช้เอนโดนะคะ เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูค่ะ
แกนนำของพรรคประชาชนเรียกร้องทักษิณ
ค่ะ วันนี้ก็ วันที่4 นะคะ
ตามแถลงการณ์ฉบับที่3
ก็ให้ดูเลยว่ามันแห้งลงไปเยอะเลยอะบริเวนเนี้ยแล้วแบบ
สภานั้นไม่อยาก สัปดาห์หน้าพรบนิรโทษกรรม ในวันที่ 7 สิงหาคมเพราะถือว่าเป็นการบังคับที่ปิดหูปิดตาประชาชน
ลูบไปอะมัน ไม่รู้สึกว่ามันแบบมันขรุขระเหมือนเมื่อก่อนแบบนูนๆอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตย ขัดเสรีภาพประชาชน
มาดูเม็ดนี้แบบว่า
จึงเป็นความชอบธรรมที่ประชาชนทั้งประเทศนั้นจะออกมา
มันหายดำไปเลยอะ
ทักษิณและ
แล้วมันแห้งพอดีแบบ
ทั้งนี้
เรียบไปกับผิว
หมายประชาชนทุกคนให้ร่วมกัน
อาการอักเสบก็ลดลง
ประชาชน โดยเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดเพื่อปฏิบัติ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่เป็นวันที่ 5นะคะ
ทักษิณ และ 9 นาฬิกาของวันที่ 7 สิงหาคม
โอเค แล้วก็แบบ
โดยจะมีการรวมตัวกันที่
เนี่ยรูขุมขนอะ
ส่วนแผนการดำเนินการนั้นจะมีการ
เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันลดลงเยอะเลย
ในขณะที่พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรื่องนะคะ
โอเคขึ้นเยอะอะค่ะ
ว่าชุมนุมแล้วยังไงก็ต้องมีการ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่เนาะ
บอก
ค่ะ วันนี้ก็วันที่5แล้วนะคะ มันก็ยุบไปเยอะเลย พวกรอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อะไรอ่ะ ผิวมันดูฟูฟูขึ้น แล้วก็พวกหลุมสิว มันตื้นขึ้นเยอะเลย แล้วก็ พอดีเป็นเมน มันก็เลยขึ้นอักเสบมาตรงนี้เม็ดหนึ่ง แต่ว่าตรงอื่นเนี่ย ยัง ไม่มีอะไรอักเสบ แต่รู้สึกผิวมันแบบมันนุ่มขึ้น แล้วก็มันฟูฟู มันเติมเต็มได้ค่อนข้างดีอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันวันที่ 6 นะคะ ค่ะ วันนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะคะ คือ เอ้ย ไม่ใช่วันที่ 5 วันที่ 6 สิ ใช้ เอนโดแคร์ มาวันที่ 6 แล้ว ไออักเสบอะ เมื่อ ที่เมื่อวานนี้เห็นอะ มันหายไปแล้ว แล้วก็ รอยอะแบบ ลดลงเยอะมากเลย มันสุดยอดมากอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้เป็นหลอดสุดท้ายละ เป็นหลอดที่ 7 เดี๋ยวมาดูกันว่ามันโอเคไหม แต่วันนี้รู้สึกพอใจอะ โดยที่แบบอาจจะไม่ต้องรองพื้นออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามัน รอยมันหายไปเยอะเลย แล้วมันดูดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ ผิวดูแบบฟูๆ แล้วก็เติมเต็มพวก หลุมสิวได้ค่อนข้างดีอะค่ะ ขอบคุณนะคะ เอนโดแคร์ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 แล้วนะ อันนี้ถ่ายตอนเช้าด้วย หลังจากล้างหน้ามาแล้ว แล้วก็เลยมาถ่ายให้ดู ไม่ได้ทาอะไรเลย แม้แต่ รองพื้นหรือกันแดด หลังจากอาบน้ำก็คือ มาถ่ายให้ดูเลย ถึงความเปลี่ยนแปลงจากที่เมื่อคืนน่ะ มันก็มีรอยอยู่บ้าง แต่ว่าก็จางแล้ว แต่ตอนนี้คือ มันหายไปเลย อันนี้คือ เป็นวันที่ 7 วันสุดท้ายที่ใช้เมื่อคืน ไม่เห็น คือจะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ได้นะ มันก็ยังมีรอยอยู่บ้างเล็กน้อย ถามว่า 7 วันเนี่ย สำหรับการใช้ เอนโดแคร์ ที่มันเป็น SCA 40% ความเข้มข้น 40% เนี่ย ถามว่ามัน work ไหม คือมัน work มาก แล้วก็ อีกอย่างถ้าเทียบเท่า counter brand อะ ถือว่าเป็นอะไรที่มันถูกอะ ถูก บอกไม่ถูกว่ามันถูกจริงๆ พยายามเดินหาแสงนะ ให้เห็นแสงชัดเจนนี่ไง เห็นปะ เห็นไหมคะ ที่ให้ดูแก้มข้างเดียว เพราะว่าบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า ไม่อยากเปิดเผยตัวตนเนาะ เพราะว่า มีเพื่อนเล่น Facebook หรือ อะไรอะ โซเชียลแคมอะไรอย่างงี้กันเยอะ ก็คืออายว่าเรามีรอย แล้วก็อยากให้เห็นแค่ข้างเดียว แต่ข้างเดียวก็คือมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน อีกข้างมันก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้างเนี้ยปัญหามันจะเยอะกว่า คือมันจะแดงมากกว่าอีกข้าง พูดถึง เอนโดแคร์ ต่อ คือมัน ประสิทธิภาพมันค่อนข้าง มัน work อะ แล้วก็ มันบอกไม่ถูกอะแต่ว่ามันปลื้มมาก ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ลองนี่ก็คงแบบ เสียดายแย่เลย จริงๆอะไอ7หลอดอะราคา1,000กว่าบาทอะ มันคุ้มมากกว่าที่เราจะไปแบบ ซื้อครีมที่มัน ใช้แล้วมันไม่เห็นผล อย่างแบบ counter brand เนี้ยกระปุกละเป็นหมื่นอะ ใช้มาเป็นปีก็ไม่เห็นผลน่ะ คือแบบ สภาพผิวอย่างเราอะมันก็ควรจะใช้อะไรที่มันแบบ มันสำหรับเน้นเรื่องนี้โดยเฉพาะและอย่าง เชื่อถือเลยว่าทางสเปนอ่ะเขา เคร่งเรื่องการเห็นผลมาก เพราะว่าต่างประเทศอะกฎหมายเวลาเขาออกมาโฆษณาอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่เห็นผลน่ะ มันก็เหมือนจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเมืองไทยเนี่ยมีเยอะเลยโฆษณาแบบผิดกฎหมาย คือการันตีว่าวันนู่นนี่นั่นเห็นผลอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วแบบ มีสารอะ เราก็แบบ เมืองไทยเองก็ปล่อยให้ขายเนาะแบบครีมพวกมีประหลอดสเตียรอยด์ไฮโดรอะไรอย่างเงี้ย มันเห็นผลก็จริงภายใน7วัน แต่พอแบบ พวกคุณหยุดใช้อ่ะแน่นอนเลย ไม่ว่าจะสิวผดผื่นหน้าคล้ำกว่าเดิม แล้วก็ ฝ้ากระหนาขึ้นมาเลยทันที แต่นี่คือแบบ เป็นเวชเขาบอกเป็นเวชภัณฑ์จากสเปน ซึ่งตามโรงพยาบาลดังๆ สมิติเวชบำรุงราษฎร์ก็ใช้สำหรับผู้ที่มีปัญหาผิว ประเภทนี้ คนที่เลเซอร์มาหนักๆ มีแบบรอยปื้ดๆอะไรอย่างเงี้ย ใช้แล้วมันจางลง เป็นสิวมาแบบเรื้อรัง มันก็แบบมันดีขึ้น เป็นรอยมาเป็นชาติเป็นปีแล้วไม่เคยหาย มันก็ดีขึ้นน่ะ 1,000กว่าบาทอะถือว่าถูกมาก แต่ถ้าไปซื้อสมิติเวชหรือบำรุงราษฎร์นะแน่นอน โคตรแพงอะ 2,000 อัพอะ เพื่อนบอก และนี่คือแบบโรงพยาบาลทั่วโลกอะมันเลือกใช้ เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่แค่ประเทศเราที่จะเลือก แต่ว่าทั่วโลกเลยที่ใช้สเปน เอ้ย ที่ใช้ เอนโดแคร์ โอเค วันนี้พูดเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าแบบ มันปลื้มอะ <laughs> แล้วดูผิว มันนุ่มแล้วแบบ ดูบริเวณอื่นที่มัน ไม่เคยเกิดสิวอะ ดูดิ มันดูแบบว่าใสสุขภาพดีเปล่งปลั่งมาก โอเค แล้วก็ จะไม่แค่7หลอดนี้ คือจะใช้จนกว่าหน้าฉันจะแบบ ไม่มีรอยตะปุ่มตะป่ำเลยดีกว่า คือแบบเรียบเนียนใสเด้งไปเลย เดี๋ยวใช้ต่ออีกกล่องหนึ่ง โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 นะ อันนี้คือเริ่มใช้ เอนโดแคร์ เป็นกล่องที่2 ก็คือเป็นครั้งที่ 8 แล้ว คือคลิปนี้จะเป็นคลิป ภาคสุดท้าย ที่จะมาอัด เพราะว่าโอเคทุกคนก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วก็ อันนี้ยืน ที่แสงหลังจากล้างหน้าเสร็จ แล้วก็มาถ่าย เดี๋ยวลองดูในที่มืด อันนี้มืดลงมาหน่อย มันก็ยัง มันจะให้เห็นว่ามัน ไม่ได้แบบหลอกแสงนะ เดี๋ยวนะ หามุมสวยๆ หามุมที่แบบภาพมันโอเค ไม่รู้มันชัดเจนหรือเปล่า แต่ว่าในระดับหนึ่งมันก็ มันถือว่าดีเลยแหละ แต่ว่าไอ้พวกสิวอุดตันเนี้ย คือแบบ มันกดออกง่ายมาก เดี๋ยวว่าวันนี้ว่าจะไปกด แต่ถามว่ากดแล้วมันมีรอยไหม มันก็ต้องมีรอย เพราะว่า เราไปกดสิวมันก็จะเกิดรอย แต่ว่าไม่กลัวค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก็โบกด้วย เอนโดแคร์ ต่อเลย เพราะว่าถ้าไม่กดพวกสิวอุดตันเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็แบบถ้าเราไม่สะอาดพอ เครื่องสำอางไม่สะอาด มือไม่สะอาดไปจับอะไรอย่างเงี้ย มันก็ จะเกิดพวกสิวอักเสบขึ้นมาติดเชื้อเป็นหนอง คราวนี้ก็ สิวอุดตันน่ะ พอใช้ เอนโด มันจะแบบเหมือนมันนิ่มขึ้น แล้วก็หัวมันจะเปิด แล้วก็ทำให้แบบกดออกง่าย ง่ายมากๆเลย แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดสิวอุดตันนะ แต่มันจะช่วยให้สิวอุดตันน่ะกดออกง่าย หัวมันจะเปิด ก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก็จะไม่ได้อัดแล้ว ยังไงก็ขอขอบคุณ พี่ที่ขาย เอนโดแคร์ มาให้เนาะ ก็ เขาแนะนำแบบอย่างดี แนะนำ ทุกอย่างให้ดีมากเลย ก็ ขอบคุณอีกครั้ง ยังไงก็ เชื่อมั่นผลิตภัณฑ์ของ แบรนด์นี้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวคนขายมาก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ก็ ซื้อติดบ้านไว้ไม่เสียหาย เอนโดแคร์ มีปัญหาผิวเมื่อไหร่ก็จัดการไปได้เลย ไม่มีสารประหลอด สเตียรอยด์ ไฮโครควิโนน อะไรต่างๆนานาแน่นอนขอยืนยันเอาไปตรวจกันได้เลย เพราะว่ามันอยู่ในรูปแบบของเซรั่มแล้ว ยังไงอะมันไม่มีทางใส่สารได้ง่ายๆ แล้วก็ พวกสเตียรอยด์มันใส่แล้วมันก็จะแบบรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ยังไงก็จะใช้ต่อไปอันครบ 14 หลอด แต่คงไม่ได้อัดแล้ว ถึงวันที่ 14 ถ้าว่างก็อาจจะมาอัดวิดีโอให้อีกทีนึง ยังไงขอบคุณมากนะคะ ขอต่อยนิดนึงนะสำหรับบางคนที่แบบว่าคิดว่าเฮ้ยเราตัดต่อวิดีโอแต่งภาพอะไรอย่างงี้ไหมไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรเพราะว่าถ้าลองย้อนกลับไปดูเมื่อ 1-2 นาทีแรก วันแรกๆเลยที่เริ่มใช้อะ ไม่ใช่วันแรกเพราะว่าวันแรกลืมอัดนะมาอัดวันที่3ดูวันที่3ก็ได้มันก็ยังไม่แบบจางเห็นชัดเจนขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้ใช้แอปอะไรก็ใช้กล้องหน้า iPhone แล้วก็เป็น โปรแกรมปกติไม่ได้เป็นอะไรอะโปรแกรมที่อัดวิดีโอหรือแบบ หน้าใสอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือโปรแกรมปกติยืนยันเลยว่าโปรแกรมปกติหรือ มองใกล้ๆก็ได้ มันเห็นไหมพยายามจะให้เห็นชัดนะ ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้ตัดต่อวิดีโอแต่งภาพอะไรทั้งสิ้นแต่ถ่ายให้ดูตั้งแต่วันที่เริ่มใช้คือ วันที่1ไม่ได้ถ่ายแต่ว่าถ่ายวันที่3จนถึงวันนี้คือวันที่8โอเคนะ ไม่ใช่ว่าเจอแบบคอมเมนต์แบบ แต่งวิดีโอนู่นนี่นั่นไม่จริงเราเป็นผู้ใช้จริงและ ต้องการที่จะอัดวิดีโอเอาไว้ไม่ใช่แค่ถ่ายภาพ before after แต่ถ่ายวิดีโอมันเป็นภาพเคลื่อนไหวที่มันเห็นชัดเจนกว่าเลย แล้วก็ให้ดูว่ามันแบบบริเวณเนี้ยเห็นปะที่มันไม่ค่อยมีสิวไม่มีรอยสิว มันใสอ่ะ ชอบอ่ะโอเคแค่นี้แหละไปละ